สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูใครมาบ้านเรานะคะ
งามสวยแบบนี้แหละงามเห็นว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊
ที่ประตูก็สนิท
กำลังเอาตีเอาเฮ็ดเบิ้ง
อันนี้อันนี้ตัวไหนจ๊ะ
อัน
อืม ตัว แอล ดี เอ นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับ
สวยจริงๆสวยมาก
ช่างเอี่ยวนะคะ แล้วก็ใส่ล้อ ล้อแม็กนะคะทุกคน
ใช่เราไม่ต้องโหลดหรอกเพราะว่าเราลุย ใช่โหลดมันโหลด
อันนี้เป็น สองพันยี่สิบ นะคะ
แต่ว่าโอเคยืนรอ
อันนี้ออกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมจ๊ะ ยี่สิบสี่
เจนัน
สติกเกอร์
เอา
เอา
เพราะ
ทายกันเองอีกแล้วเนาะ
มาผมถามก่อนเลย
ทายกันเองอีกแล้วเนาะ
ผม ผมถามก่อนเลย ผมเนี่ยควรจะไปทำอะไรต่อ
ไม่ควรล่ะ
ข้างในนะคะ
โหลดลงอีกนิดนึงดีไหม
ไม่ต้องโหลด พี่เป็นสายลุยอยู่แล้ว พี่ไปอยู่แล้ว
บอก
พี่ไม่ต้องโหลด โหลดเฉพาะคนวิ่งอยู่ในเมือง
ภายในนะคะ
วิ่งแต่งสวยๆเฉยๆเรามาทำงาน เราจะไปทำเปลืองทำไม
อันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ
จริงๆมันสวย
เนาะ
มันสวยแล้วเนี่ย
ข้างหลังนะเฉพาะข้างหลังนะข้างหน้าคือไม่โหลดอยู่แล้ว
ไม่ ไม่ต้องทำอะไรหรอกสวยแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรนะ
ถ้า ถ้าหนูถ้าหนูนะ
ไม่ต้องทำจ้ะ
อ่ะลาเจนันนะ
ข้างหลังโหลดโหลดนี่หนึ่งสวยเลย
แต่เจนันบอกโหลดข้างหลังนิดนึง
เขามาก
เออ
<laughs> เพราะเพราะข้างหน้าข้างหน้ามันใช่
โหลด
เจนานคิดเหมือนวุ้นเลยวุ้นบอกว่าอยากเอาลงอีกนิดนึงเนาะพอดีเลยเนาะเพราะว่าเราสายลุยไง
ไหม นั่นแหละหนูก็ว่า
ถ้าเราเอาต่ำกว่านี้มันจะไม่โอเคอ่ะ
เอาแค่นิดหนึ่งสวยเลย
นิดนึงนิ้วนึงเหรอ
เห็นไหม
เปิดบ้านก็แม่เบี้ย
ยังล่ะ
อุ้ยตกใจหมดมันเป่าลูกโป่ง อุ้ยเมื่อกี้เธอเมื่อกี้น้องเด้เลยหนู
แต่สำหรับหนู สำหรับหนู
สำหรับเจ๊โบบอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องคิดอย่าง
เซโบสายลุยนะคะ
แค่แค่นี้พอแล้ว เพราะว่าพี่เอามาทำงานพี่ไปนา
ใช่ผมก็
พี่
ผมก็ว่า
พี่ไปนา
ไปนะ
งั้นแหละ
พี่ออกสวนออกป่าพี่ลุย
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
พี่คิดดูสภาพรถเก๋งพี่
พี่ไม่ได้ขับในเมือง
พี่นั่งกันต่ำเลยใช่ไหม พี่นั่งต่ำแล้วเวลาพี่วิ่งไป ไอ้ข้างๆมันหลุดไอ้ข้างหน้ามันหลุดพี่คิดยังไง
ถึงใจ
อ๋อ
คิดวิเคราะห์อยู่นะคะ
นั่นแหละ เราคิดถึงอนาคตแต่พี่ถ่ายคลิปอยู่แล้ว
อืม
พี่ไปอยู่แล้วแบบ
ใช่
เราไปนาไปได้มันมันมันโอเคกว่ากันแต่สำหรับหนูนะ
เอามันคือตัดว่ะ
อ่าสำหรับหนูนะ แต่สำหรับ คนอื่นหนูไม่รู้ เอฟ ซี คนไหนอยากให้ พี่วุ้นกับพี่ตีแต่งรถคันนี้กรุณาโอนตังเข้าบัญชีด่วน
เออ
อยากได้แนวใดนะพี่น้องเอาเลยจัดเลยค่ะ แต่เบาะมันไม่ใช่เบาะหนังเนาะใช่ไหม
เป็นเบาะผ้า
เป็นเบาะผ้านะคะ
เป็นบอกผ้าธรรมดา
เป็นเบาะผ้าธรรมดา
เป็นเบาะตัวธรรมดาตัวแบบนี้ก็สวย
เดี๋ยวคิตตี้ก็มาอยู่ในเบาะนะคะ เดี๋ยวคิตตี้ก็มาอยู่
นั่นไงคิตตี้คิตตี้อยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
มาวันนี้แต่งทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเลย
โอ
คิตตี้หมดเลยคอยดูรีวิวเด้อ
้
เจ๊โบรอดูรีวิวเด้อ
ขับมาด้วยด้วยจ้ะถ้าเสร็จแล้ว
เอามาแล้ว เดี๋ยวจะมาให้เจ๊โบรีวิว
โอ้ย รถเจ้ากับคิตตี้อันเก่าแล้วก็พอแล้ว
<laughs> ตัวใหม่ก็ต้องคิตตี้นะคะ
วันนี้
พี่วุ้นสั่งเท่าไหร่
ก็จะรกหน่อยก็จะ
ฮะ
คิตตี้พี่วุ้นสั่งเท่าไหร่
รกๆหน่อยข้างใน
พี่วุ้นบอกว่าจะมาเลี้ยงหมูเรานะคะแต่เรา
คิตตี้เบาะหน้าเบาะหลังสองพันหก
แต่เรามาหันหมูหรอกพี่วุ้น
อ๋อมันเป็นผ้าธรรมดาใช่ไหมจ๊ะหรือมันเป็น
วุ้นบอกว่าเดี๋ยวจะมา
ใช่ไม่ใช่หนังบ่แม่นหนังมัน
อ๋อ
เข้าดาวหันหมูให้เจโบกินว่าสั่น
เป็นผ้าธรรมดาแล้วก็มีแนวกองฝุ่นน่ะ
ขออภัยนะครับคลิปที่แล้วตัดไป
จ้ะ
มือถือความจำเต็มครับ
แม่นบอจ้ะ อ้าวพี่ปุณบอกว่าจะมาเข้าดาวแล้วก็ทุกอย่างพร้อมแล้วพร้อมเข้าดาวจะมาหันหมูให้กิน
พอ
ตอนนี้ไม่ต้องมาแล้วหนูหันให้แล้วเดี๋ยวหนูจะไปอุบลแล้ว
เออพอ เอาสุดยอดเลย
เจ๊โบจะไปอุบล
ไปเล่นวันสองวันก็กลับ
ไปเข้าดาวอยู่ที่ไหน
เจ๊ไปวันไหน
ไม่ไม่ไม่น่าจะได้เขาหรอก
อ๋อไม่น่าได้เขา
อืม
น่าจะได้ไปเล่นเฉย
ข้างในนี้มันก็เป็นเหมือนกัน เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ รถพี่วุ้นใส่การบูนใช่ไหม
ใช่
หอมมาก
วุ้นเป็นผู้หญิงที่ชอบการบูนมาก วุ้นจะไม่ใส่เป็นขวดเหมือนเขาเด้อ วุ้นจะชอบซื้อการบูนมาแขวนห่อละสี่สิบบาท
ๆฟังเจ๊โบกับเจ๊นันมาแล้ว
หอมไหม มันกลิ่นแปลกๆใช่ไหม
หอมหอมหนูชอบ
ตรงนี้แม่
สอง สองเถานางคนละมุ้งเสา
อ่า ในความคิดในความคิดของแม่นะ
แม่มาจากไหน
รถนะรถผมนะ
โอ้ยเราเราเถาเราก่อนจะว่าเราทำอะไร
ถ้าผมไปโหลดอีกเนี่ยแม่ ว่ามันสวยไหม
ต้องทำอะไรหรอกลูกมันเปลืองแล้วก็
แม่ไม่ชอบ
แม่ไม่
จบ
แม่ว่ามันสวยแม่บอกว่าแม่ไม่ชอบ
ชอบ
แม่ไม่ชอบโหลดเตี้ย
เออความคิดแม่เลย
แม่ชอบแบบนี้บ่
ชอบแบบสูงๆเลย
อ่า
เออ
เหมือนเจ๊โบเลย
ได้ได้หนึ่งคะแนนแล้วนะคะ
พี่คิดอนาคตพี่หนูพูดอ่ะเอาจริงๆเราลุยอยู่แล้วพี่ไปถ่ายคลิป
เนาะ ดูดูกับว่านู่นนี่นั่นแล้วก็ได้เปลี่ยนอีกใช่ไหม
ใช่
พี่เอาอีเก๋งไปหนูคิดเลยอีเก๋งมันหลุดอ่ะอันไหนมันหลุดบ้าง
แต่เกิน
เจ้าว่าคิดเบิ่งเจ้าว่าขี่คันนี้ให้ให้ก็เจ้าขี่
หักครึ่งแหม หักครึ่งอยู่กลางทุ่งนา
ขี่สั่งมาไปหรอ
แล้วแบ็คแล้วแบ็คโฮแบ็คโฮโบกเรียกให้มาเก็บเอาอ่ะ
ไปหน้าไปให้ ก็นั่นแหละพี่วุ้นคิดดูอ่ะถ้าพี่วุ้นไปโหลดอ่ะ
สงสารงอแห้งเนาะ
นี่โตนรถเข้าไปขี่ท้ายคลิปตลอดนี้
อุ้ยแต่แต่ว่า แต่ว่างอสูอีหลีเด้อ
แต่จังว่า
ถ้าถ้าลุย
อันนี้โหลดใหม่อ่ะ
ขายบ่นี่สิขายบ่
ไม่ครับ
ขั้นใดขั้นดำน่ะ
เอาแต่แม็กสายอย่างเดียวแม่
ท่านเก่งอ่ะ
โบ
อันนี้มัน
คู่ชีวิต
ตัวเตี้ยเขา
เอาจอดไปพาไปตลาดนัดเนี่ย
อันนี้รุ่นธรรมดาเขาบันไดยังไม่มีเลย
ครับรุ่นธรรมดา
แม่นจ้ะอันเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ท่านได้เห็นหยังมันเป็นตัวบ่แม่นตัวท็อปครับรุ่น
เพิ่นทะเบียนเพิ่นบ่ทันได้อยู่แล้วทำไมไม่ไปใส่ป้ายสีแดง
ป้ายแดงเบิด
ป้ายเบิร์ดไป
มาไปแดง
วันนั้นรถออกประมาณสิบ
อ้าว
บอกว่าเขาบอกว่า
คัน
ก็วันวันวันเลิกยามมันสวยไง
คนออกเยอะแล้ว รถออกเยอะปีนี้อ่ะ
จ้ะ
มันมันก็เลย
แล้วมันทำไม่ทัน
ขนาดพี่หนูว่าออกอยู่ระยองยังไม่ได้เลยเขาว่านัดหลังปีใหม่
ออกเยอะ
ใช่
เขาว่าเพราะว่า มันคนออกเยอะแล้วเขาก็เอาเข้ามาไม่ทัน
ใช่
จ้ะ พี่หนูก็เอาสีนี้เหมือนกัน
เนาะ
เต็มเป็น แซด ที
อ๋อตัวสูอาตัวนั่น
จ้ะตัว
ใจพัน
เพราะว่าตัวนั้นมัน
เดียวกันกับของ
เดียว
ล้อหนัง
หนู
พอ
จ้ะ
ระบบ safety มันโอเคกว่า
แต่นิสันติ
ออกตัวเดียวกันกับของหนูนี่แหละที่แรกว่าจะเอาฟอร์ดแล้ว
เออเป็นบ้าเลยจะออกฟอร์ดคนรวย
ฟอร์ดมันล้านซี เงินไม่ถึง
เยอะ
<laughs>
คนรวยก็เล่นฟอร์ดคนจนก็เล่นอีซูมิ ร้านพวกเอโตโยน
อ๋อคนรวยนี่
ไม่รู้
ไทยแล้วคล้ายๆคูโบต้า
ขับฟอร์ด
คนรวยขับฟอร์ด
อ๋อ
เวลาซ่อมเหนื่อย
ซื้อง่ายขายง่าย
อ๋ออะไรมันแพงใช่ไหมใช่ไหมพ่อ
อะไรมันแพง
ก็เหมือนคูโบต้านั่นแหละจ้ะถ้าเปรียบเทียบกับรถไถ
อ๋อที่บอกรวยนี่ก็คือว่าเวลาซ่อมแล้วมันหนัก
มอไซค์ก็ได้
นะครับความหมายของพ่อนะ
สวยนะคะทุกคนแต่สำหรับนั้นเนาะก็ถ้าโหลดอีกนิดหนึ่งเหมือนที่พี่วุ้นว่ามันก็จะสวยเลยนะคะ เพราะว่าดูข้างหลังมันสูง สูงไปนิดหนึ่งแต่ข้างหน้าโอเคแล้ว แล้วก็ใส่ล้อแม็กก็ สวยค่ะทุกคน แต่สำหรับถ้าใครไม่ชอบเป็นตัวเตี้ยเนาะทุกคนเขาก็จะว่าแบบเดิมๆอ่ะสวยแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ทุกคนก็ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ ถ้าเหมือนแบบเหมือนรถนั้นเนาะนั้นก็ ก็รถเจ้าของก็สวยสุดแล้วค่ะทุกคน <laughs> ใครจะไปว่ารถเจ้าของขี้เหร่เนาะ แม่นบ่จ้ะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวย ตัวนี้ก็พี่วุ้นว่ายังไม่ได้ป้ายแดงนะคะ เพราะว่าคนออกเยอะนะคะ ป้ายแดงหมดนะคะ
ที่อยู่อยู่ในบ้าน
โอ้เสียงเขา ดังเลยแบบ
น้องบอกน้องอยากมาแห้งมาสั่น อยาก
สาวนุ่น
ขี่รถมาน้ำกลนมาสั่น
บอกกลัวเด้อ
สาวนุ่นบอกให้ไปรอที่บ้านสาวนุ่นบอกว่าเดี๋ยวเที่ยวก่อนเนาะ
นี่ มันมีตรงนี้น่ะ
หน้าแก้มหมู
เลิกกดยางสีเมื่อกี้อ่ะเลิกกดยาง
หยุดแล้วแม่
อย่างนี้
เออเขาเปิดอยู่ดิ
เขาน่าจะหยุด
พาไปเที่ยวอยู่
เขาเปิดอยู่ดิ
โอ้ไปตะมวนมันมองมีดีมันจะเดินอยู่ สบายเลย
จะน้อยรถก็มาจอด
อุ้ยลืมดูหมู
ว้า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนอัน
มาแม่มาเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
รีวิวเตารีวิวเตาเตาเห็ดเองมันบอ
เฮ็ดเองเลย
ไม่ตีเตาทำเองเด้อ
เตาเฮ็ดเองจ้า <laughs>
เฮ็ดเองเบิดจ้ะ
เตาแค่นี้ก็ทำเองนะเนาะ
ไม่ใช่
ขนาดรถทั้งคันพี่นกเขายังทำได้เลย
เฮ้ย
รถทั้งคันยังทำเองเลยใช่ไหม
อ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะ ไม่ได้คิดกับเขาเลยเด้อเด้ออุ้ยเจโบ
จ้า
ตัวเท่าไหร่พี่นก
เจโบพอเจโบเปิดไฟแล้ว
พันแปด
ผัวเจ้าผัวเจ้าเขา
เจโบ
โอ้ยข่อยละเซ็งเจ้าเด้
เอามาย่างแล้วก็กินอย่างเดียว
<laughs>
โบแม่ตอนนั้นคือแม่คนนี้
ตัวละพันแปดครับ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นโบจะบอกว่าไปงานศพเนาะ ไปไปงานศพวันแรกอะยกเต็นท์อะก็หัวฟูๆอยู่พอวันที่วันนี้มาปุ๊บ ไหนผัววะไหนผัววะพอยืนยืน
จำหัวหัว เอาขนาดมันยังหลงเลยเอา
ไม่เรา ไม่แกไปเอาตรงนี้ออกแล้วมองเรามองแต่
ลงเสียนมหรอก
เอาเขาออก
หาตรงนี้กับตรงนี้อย่าแต่
อ๋อ
คนในงานมันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
<laughs> เจ๋วจำผัวไม่ได้
ตกใจ
ลืมผัวจำผัวตัวเองไม่ได้นะคะ
รูปหล่อ ก็ให้รูปหล่อหน่อยจะปีใหม่แล้วเนาะ
อืม
พี่นกบอกโอ้เห็นหล่อไม่ได้เลยเนาะจำไม่ได้เลยบอก
จำว่าอะไรเลยรอหลาย
ให้รอแน่ เจ็บ ได้ยินเจได้ยินเจบอกว่าฟังมาปีหนึ่งเราเราเราสิโกนหัวสอง
สองเทีย
จริงบอกพี่นก
แมน ไอตรงนี้น่ะ
ประมาณนั้นแหละครับอาตามน้ำตามน้ำ
ไอตรงนี้น่ะ
เอาเอาเอาไว้เหมือนเหมือนพระฤาษีเลย
ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมตรงนี้น่ะ
เออแต่ตีน่ะแปลกนะตีตีไม่มี
สองครั้งก็ยาวขนาดนี้เลย
ผู้ชายส่วนมากจะมีหนวดมีขน
เออ
ไม่หมาย
แขนขน
เดี๋ยวผมพูดไป
ถึงว่า เราอ่ะอยากให้เอาออกหมดแต่เหลือไว้นิดๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนั่นจ้ะมันไม่เอารู้เอาไว้ทำไม
เอาไว้ทำไมอย่างแก
<laughs>
ก็ไม่ได้เอาไว้เขาไม่มีเวลา
งงเลยเด็ก
เขาไม่มีเวลา อ่าพี่นกบอกนะคะ
เออพ่อกันใหญ่พ่อกันใหญ่โตนะฝนเนาะ
พอยกเก้าอี้ตามหลัง
ยกยกไปถึงนี่แล้วเรายกไปนี่พ่อก็ยกตาม
ปิดประตูดีๆนะ ปิดประตูไว้ดีๆ
อู้สุดยอดเลยเจ้าของบ้านนี่
<laughs> สุดยอดน้ำชื่อเลยนะจ๊ะ
น่ารักมาก เพราะว่าสูงยางเห็นยังกูยกมาให้นางทุกคนนั่ง
แบตหมดแล้วเอาไปชาร์จ
ทำต่อ
คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อน
บ่เบิ่งหน่อยๆถือโทรศัพท์เลย
<laughs>
เห็นในหน้าบอกว่าพ่อไปบ่อดินด้วยบอกเมื่อกี้
เมื่อวานก็ไปเมื่อวานไปเผาหญ้าไอ้ยาง
เดี๋ยวเราไปดูหมูกันนะคะ ตอนนี้ก็เกือบสุกแล้วนะคะ
เอาไปเอามาเอามาแม่ เอามาให้แม่
ค่ะ ตอนนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่น้อยติมชาแนลด้วยนะคะ